สวัสดีครับพี่น้อง ช่วงนี้ยากหลายเด้อครับ บ่ค่อยได้เข้าไปเยี่ยมบ้านพี่น้อง พี่น้องก็อย่าเพิ่งน้อยใจเด้อครับผม เดี๋ยวแล้วเวียกแล้วงาน สิเข้าไปหาพี่น้องอยู่ดอกครับผม คิดฮอดพี่น้องอยู่คือกันครับ รถเกี่ยวมาลงเกี่ยวข้าวให้ครับผม ก็เลยสมพงษ์น้องชายเพิ่นเอาเป็ดมาลาบสู่กินครับ เป็ดสองโตครับผม พ่อใหญ่พรานจันทร์เป็นผู้หลกขนกับแม่บ้านครับ อันนี้ปิ้งหัวมันครับ หัวเป็ดกับไอ้ตูดเพิ่นทาบีครับพี่น้อง เมนูนี้หลายคนอาจสิฮู้จักเนาะครับ แต่กี้แต่ก่อนก็พากันไปเกี่ยวข้าวครับ เกี่ยวข้าวแขก เกี่ยวข้าวซอยกันเนาะ หากินลาบเป็ดจั่งซี้ล่ะครับ ปิ้งหัวเป็ดทาบีจั่งซี้เนาะครับ อู้ จะเป็นมีความสุขพี่น้องเอ้ย คุมื้อนี้ส่วนมากเพิ่นสิจ้างกันครับ บ่ค่อยได้หากันดอก แต่ว่าก็จ้างก็จ้างอยู่ แต่ว่าคุมื้อก็เพิ่นก็ซอยกันคือเก่าล่ะครับ ซอยแบบว่ามาแบกข้าวเนาะ มาแบกข้าว มาสีข้าวซอยกันก็ยังมีอยู่ครับ พี่น้องบ้านเฮาก็ซอยกันคือเก่าล่ะครับ ฮักแพงแบ่งปันคือเก่า สักกะลินครับ เป็นเชฟ ลงมือลาบเป็ดครับมื้อนี้ ลมหนาวมาแล้วพี่น้อง อันนี้เลือดเด้อครับ แต่ว่าเพิ่นเอาไอ้ผ่าน้ำร้อนแล้วครับ ผ่าน้ำร้อนให้มันแบบมันสุกครึ่งหนึ่งนะครับ ก็เกือบสุกพุ้นละ บ่แม่นสุกครึ่งหนึ่งดอก แต่ว่าสีสันก็ยังอยากแดงๆ แหน่จักหน่อยครับ แต่เพิ่นผ่าน้ำร้อนเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เนื้อคือเนื้อสุกนะครับ เนื้อเป็ดนี่ เนื้อเป็ดอันสุกครับ เพิ่นก็มาซอย อันนี้ต้มครับพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อครับพี่น้องเด้อ สีสันยังจัดจ้านอยู่ครับ ลาบเป็ดก็ได้ ขนาดผ่าน้ำ เอาน้ำร้อน เอาน้ำร้อนน้ำอุ่นผ่าแล้วครับ พี่น้องเกี่ยวข้าวกันแล้วเบิดแล้วบ่น้อครับ พ่อใหญ่ดาวจะลงอีก ลงท่งหนึ่งครับ ยังอีกท่งหนึ่งพี่น้องเอ้ย อีกท่งหนึ่งบ่หลายดอก บรรยากาศครับพี่น้อง ตุ้มโฮมกันครับ ก็สิมีปีใหม่สงกรานต์เนาะครับ บุญบ้านไปจั่งซั้น จั่งสิได้โฮมกันแนวนี้ กะนี่แหละครับ แบบหนึ่งครับ มาซอยเวียกซอยงานกันซี้ล่ะครับ หาโอกาสได้คุยกันครับ พี่น้อง อ้ายชาย เพื่อนฝูงครับ มากินข้าวนำกัน พอได้เว้านัวหัวม่วนครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศครับ หนาวๆ ลมหนาวมาแล้ว กินลาบเป็ดครับ ต้มเป็ด